วัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับโบในเกม มายคราฟ นะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำฟาร์มกันนะคะ ก็คือแบบอาถามจริงทำไมถึงมาเก็บฟาร์มนี้ คือฟาร์มเริ่มทำเสร็จแล้วนะคะ ก็คือว่าอัดไปแล้วนะคะคลิปแต่ว่าไม่รู้นะคะว่าไอ้ที่ตัวอัดอ่ะมันหาย อืม เซ็งเป็ด โอ้ย ไม่ได้มาเก็บนานโบอาจจะไม่เคยเก็บไอ้พวกฟาร์มให้ ทุกคนดูนะคะ อาจจะมีบ้างนะคะ แต่ว่าน้อย อ่าลืมเดี๋ยวเดี๋ยวก็ว่ามันแปลกๆลืมปลูก จะมุดแล้วจะมุดจะมุดแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ เราจะทำฟาร์มยันมืดเลยนะคะ ไม่กลัวค่ะ มีดาบไฟ ฉันจักจะไฟอยู่ ไม่เอาไม่ใช่ คนละเรื่อง ของนั้นเนี่ย จึ๊บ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  โอเค เดี๋ยวเราต้องไปเอาขวานมากันเลยนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวแป๊บนึงไปขอเอาขวานก่อนนะคะ ไปทุบไปดิ โอเคค่ะ เราเอาขวานมาแล้วนะคะ ก็เกิดความแหลกที่สมจริง ฝุดฝุดเอือ ไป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  ไปเร็วไปเร็วไปเร็วก่อนที่ซอมบี้จะบุกไป พี่จีก็กลัว กลัวเหมือนกัน โดยเฉพาะซอมบี้เด็กจิ๋วที่แบบ ไม่ใช่เด็กจิ๋วนะ ซอมบี้จิ๋วอ่ะ โอเค การปลูกแบบนี้นะคะมันจะดีนะคะ ปึ๊บ โอเค อึ๊บอึ๊บโอเค อึ๊บ อึ๊บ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 อ่ะเพิ่งโตเมื่อกี้ดิ อ้าวเฮ้ย เห็นไหมมันเกิดอาการแหลกอีกแล้ว เมื่อกี้ตอนอัดอัดไปนะคะแหลกโคตรสมจริง โอเคไปไปไป อืม นี่ไงมาแล้วหวัดดีพี่ ไม่ได้เจอกันนาน แหลกค่ะแหลก โอ้ยเบื่อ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 อ้าว อืม เฮ้ย อยากโดนไหมพี่ไฟเยอร์ปึ๊บในกระเด็นเลย โอเคมาต่อกันต่อเลยนะคะ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ อันนี้เป็นสวนแตงโมโม เออ ชึก ทำไมมันโตไม่เป็นที่ไม่เป็นทางเหมือน ไอ้นี่เลย fuck what the fuck นะคะ ก็คือฟักทองนั่นเองดูดิ โอ้ย โอ้ไม่เจ็ด ไป อืม เราจะปลูกยังไงให้มันเรียงแถวกันดี ไม่รู้ล่ะ เอาอีกแล้ว ปื๊บป้าปื๊บ เอ้ย Are you the fuck sake มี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  โอ้ อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์
ไปกินข้าวไปลูกหิว
เออต้องขออภัยด้วย ฉันดัง the for you ตอนกลางวันวันนี้ตอนกลางวัน ตอนกลางวันไปไหนก็ตอนกลางวันตึดตึด ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ามันก็ มันแหลกนะคะช่วยไม่ได้ ถ้ามันแหลกก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แตงโมแตงโมไม่เกตมันและ เดี๋ยวเราจะไปนอนกันนะคะนอน ได้มาสี่สิบเอ็ดวันสี่สิบเอ็ดอาร์ตเจริญพร เอ๊ะเก็บผิดป่ะเนี่ยรู้สึกจะเก็บผิดมั้ง เก็บผิดจริงด้วย จี จี เพื่อนๆอาจจะกกว่าไข่แก๊สมาจากไหนนะคะ อืม ได้จากเอ่อ ไอตัวดรอปอะที่มันดรอปอะอ๋อ ที่โบไปสู้กับเอ่อเบส ไม่รู้ได้ลืมแล้วตั้งนานแหละนานเบิกเลย โอ้ทำไมมันงอกอีกอีกแหละ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาตัดขนแกะกันนะคะ โอ้ย เชียร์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  เชียร์แปลว่าตัดขนแกะมั้ง อืม สีฟ้าสีฟ้าชอบที่สุด โอเคสีอาบิเอ้ย <laughs> ทำไมขนงอกเร็วจังจ๊ะ ต่อไปนี้ขนมันจะไม่งอกอีกแล้วนะคะ อ่ะปุ๊บกระโดดขึ้นมาใครจะกระโดดขึ้นมาไม่กระโดดโอเคปิด สีที่ไอที่ได้ประโยชน์มากที่สุดในลำดับแต่นี้ก็คือ สีขาว ตบมือตบมือ โอ้ยโบขอแค่แค่นี้นะคะเพราะว่า แหลก ถ้าจะว่าที่แคทเร็วเนี่ยไปโทษแหลก ไปโทษเลยไปโทษเลยหนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก โอเค อืมสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องลาจากไปกันไปจริงๆแล้วนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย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  ตื้อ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 